msx-sf ท่อเดิมตัวเก่า ยางหลัง ร้อยสามสิบทับเจ็ดสิบ สิบสี่ ล้อของ Racing Boy เอาหน้า ร้อยสิบ เจ็ดสิบ สิบสี่ ชิวหน้า แซด แปดร้อย นะครับ ชิวหน้า เครื่องเดิม น็อตไล่น็อตเลด เครื่องเดิมเดิม เดิมๆเลยครับผม สเตอร์หน้า สิบห้า หลัง สี่สิบ นี่ครับ ท่อเดิมแท้มอก ทรงประมาณนี้ ทรงประมาณนี้นะครับผม นี่เลยทรงมันโอเค แต่งแบบเรียบๆง่ายๆบ้านๆ ครับ ไม่ สามหมื่นหนึ่งครับผม ฟังเสียงนะครับ เบานิ่ง เงียบ รอบเดินเบาประมาณนี้ครับ เงียบเงียบ ประมาณนี้ครับผม